มาครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีครับก่อนเลยนะ วันนี้มากับลิซ่ากาแลน พยาบาล มาจาก skin ตัวละครของเชอริลเมสันนะครับ เดี๋ยวพกกล่องพยาบาลไปนะ เอานี้ไปแล้วกัน อ่ะ ไปกันเลย ตรอกแรมคิน ตรอกตรอกตรอก แต่เสียงเพลงของไมเคิลนี่ ผมว่ามันดูแบบหม่นหม่นดูแบบ ชอบนะ เออจริง โอ้ใครจะมาชมมาใช้ เฮ้ย นี่เจอกับพี่หัวตะปูนี่นา เนี่ยมันมีโซ่วงกลมวงกลมเนี่ย ตอนนี้เพิ่งเข้ามา คนก็จะแบบเล่นเยอะหน่อยนะ มาเก็บเวลเก็บ perk กัน ทางด้านเซอร์ก็จะมองเห็นรูบิกอ่ะนะสีขาวอ่ะ เพื่อนแก้แล้ว โซ่นี่ใครว่าไม่มีผลนี่ผมว่ามีผลมากนะ จริง เอ้า เอ็งมันโปรนี่หว่า
What? What the fuck?
โอ้โห จากจะสนุกสนุกมันไม่สนุกอะครับแบบเนี้ย อะไรเนี่ย ผมไม่รักษาให้แล้วกันนะ ผมไม่ช่วยนะ เอ็งเล่นโปรทำไมวะ ไอคนนี้ใครเนี่ย ตัวละครเหมือนกันเลยนะ ผี เฮ้ย เอ้า โปรทั้งทีมเลย อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนอีกคนนึงก่อน อะไรเนี่ย อย่างนี้ก็เอาเปรียบ killer เกินไปนะ มันไม่สนุกเลยนะครับแบบเนี้ย โปรโดนนะ โปรโดน ผมไม่ช่วยนะ ผมบอกก่อนเลย ผมบอกเลยผมไม่ช่วยโปรนะ เล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราเอาเปรียบเขานะ ไม่สนุกเกินไปนะ น่าเกลียด ตอนนี้ผมขอช่วย killer เท่าที่จะช่วยได้แล้วกันครับ ไม่ได้ครับ เล่นแบบนี้ไม่ดีนะ แทนที่จะเล่นกันสนุกสนุกนะครับเนี่ย แขวนเลยเพื่อน ผมขอไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยใครเลยนะ เขาน่าจะมาด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้นะ โปร เจอโปรทั้งทีม
What? What the fuck?
ใช่ ช่วย killer อยู่ ใช่ เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้นะ คุณเล่นโปรแบบนี้มันไม่ดี ใช่ ไม่ได้ เล่นแบบนี้ไม่ได้ โอ้บล็อกแล้วไม่ได้ ไม่ทันครับ ช่วยบล็อกไม่ทัน ตีเลย ตีล้มเลย ตี โอเค สวย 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 จับ โอเค เยี่ยม อีกคนหนึ่งนี่ เอ๊ะ อีกคนหนึ่งนี่ผมถือว่าเขาช่วยโปรแล้วนะ ก็ถูกแล้วที่เราแบบไม่ช่วยเขาทีแรกอะ เราก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ครับ เล่นตานี้ก็ไม่สนุกไปด้วยเลยนะ แบบนี้ ผมขอไม่เอาคะแนนไม่เอาอะไรแล้วกันนะ ไม่ปั่นไฟไม่อะไรนะครับ ตานี้ถือว่าแบบแฟร์ๆไปนะ เห็นใจแทนครับถ้าแบบนี้นะ เจ็บอีกหนึ่งที ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่นะ ไม่ครับ ไม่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  คนนี้ก็ช่วยโปรนะครับ เฮ้ยยะ ยะ เพราะว่าเล่น ถ้าเจอโปรก็แบบแฟร์ๆครับ ขอโทษทีนะ แต่ว่าคุณช่วยโปรไปนะ คือถ้า จุดประสงค์คือมัน ไม่อะครับ จุดประสงค์มันไม่ดี ถ้าเขาไม่ช่วยตั้งแต่แรกก็จบๆไป นู่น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  เพราะผมไม่เล่นเลยนะ เจออย่างนี้ไม่เอา จบครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ให้ killer ไปนะ ตอนนี้ นี่ ผมเรียกเขาก่อน ตอนนี้แฟร์ไปนะ ให้เขานะครับ เพื่อนเอาเลย ไม่เป็นไรเนี่ย เอาเลย เอาเลยเพื่อน เอาเลย ได้เพื่อน ไม่เป็นไรให้กัน เอาเพื่อนหน้า โอเคงั้นไปส่งงั้นออกนะ ไปส่งหน่อย เล่นอย่างนี้เห็นใจนะเห็นใจ killer นะ ไม่รู้ว่าเปิดประตูทันหรือเปล่าด้วย โซ่ออกก่อน โอเคครับผม ขอบคุณ killer ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมเขาเล่นโปรนะ โอเคครับผม โอเคครับผม